สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมาเดินตลาดราชพฤกษ์นะคะ มาดูรองเท้ามือสอง นี่ร้านนี้มีรองเท้าหลายยี่ห้อนะคะ Adidas Nike New Balance เนี่ยค่ะ ร้านนี้เขาคัดแต่เกรดดีๆเนาะใช่ไหมเนี่ยค่ะแอดได้มาแล้วคู่หนึ่งนี่ ซื้อไว้ใส่ออกกำลังกายเพื่อนๆ แจ๋วเลยนะคะ มาเด้อใครที่อยู่พิษณุโลกสามารถแวะมาอุดหนุนน้องเขาได้นะคะ พูดดีขายราคาไม่แพงด้วย เนี่ยค่ะ แต่ละคู่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นี่คู่นี้ก็สวยเพื่อนๆ สวยมากเลยแต่อันนี้เสียดาย อันนี้มันหลุดไปใช่ไหม ใช่ไหมอ๋อ มันเป็นลายของมันเลยเหรอ อ๋อ นี่เพื่อน โหแบบ นี่ดูเหมือนของใหม่เอี่ยมเลยนะ เพื่อนๆ เห็นแล้วโอเคมากๆ เห็นแล้วปลื้มเลย เนี่ยค่ะ สมัยนี้ถ้าเราไปซื้อของแพงเนาะเราก็ไม่ได้ใส่ตลอดไง เนี่ยค่ะ ก็จัดเรียง เพื่อนๆ ลูกค้ามาเรื่อยๆค่ะร้านนี้แม่ค้าน่ารักพูดจาดีให้ลองนะคะ มีถุงเท้าให้ลองด้วย ไม่ดีไม่ต้องเอาไปนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าสมมติมาเข้ามาด้านในใช่ไหมคะ อยู่ริมถนนเลยนะคะ ร้านเขาใหญ่ดีนะ ประมาณน่าจะ8 เมตรหน้ากว้าง มาเด้อมาอุดหนุนกันได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ แอดมาเดินดู พาตะลุยตลาดนัด นะคะ เจอเสียงเพลงด้วย โซนนี้มีแต่เสื้อผ้าค่ะเพื่อนๆ มาดูกระเป๋ากันดีกว่า นี่อะไรอ่ะ กระเป๋า นี่ค่ะเพื่อนๆมือสอง มีกระเป๋าหลากหลายมากๆเลย สินค้ามือสองค่ะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย มาฝั่งนี้บ้าง ตลาดราชพฤกษ์นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นโซนอาหารค่ะเพื่อนๆ นี่ โอ้น่ากินบราวนี่ ก็จะเป็นขายน้ำ โอ้น่ารักมากเลยเพื่อนๆ
ใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ อะไรนะคะ ขอบคุณค่ะใหม่จ้า
นี่โซนอาหารค่ะเพื่อนๆ ไส้แตก บีคิว ช็อกโกแลต ทำอะไร
ใครบอกติ๊กบอกเขาเรียกสองติ๊ก
น่ากินมากเลยขนมเค้ก
ตอนนี้จะเป็น จ้า
ตลาดใหญ่มากเลย ที่นี่มีวันไหนบ้างคะ
วันพุธวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์
พุธศุกร์อ๋อค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ พุธศุกร์อาทิตย์ น่ารักมากเพื่อนๆ โอ้ย